สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะพี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยนะคะฮานอยชุดโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบแปด อ่าก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะมาดูผลกันก่อนเนาะค่อยดูฮานอยรอบต่อไปนะคะของวันต่อไป แต่ว่าจะเป็นนอยนะคะสามนอยนะคะก็คือนอยสามัคคี นอยตรุษจีน แล้วก็นอยพัฒนาเนาะส่วนสีนอยของเรานี้จะพักไปก่อนนะคะ จะมาออกอีกที่วันที่หนึ่งกุมภานะคะพี่พี่จ๋า นะดูผลของเมื่อวานกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ ผลที่ออกในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจหนึ่งเก้าสองล่างสี่แปดนะคะ เก้าสองชุดวินมานะคะแอดเน้นไปที่สองเก้านะคะมาในตัวกลับล่างสี่แปดเด่นที่สี่วิ่งรูดที่สี่มานะคะสำหรับในรอบเฉพาะกิจ ส่วนในรอบพิเศษนะคะสามศูนย์หนึ่งล่างเจ็ดสามอันนี้แอดหลุดไปนะคะในรอบปกติเนาะสี่ศูนย์เก้าล่างเจ็ดหกนะคะวิ่งรูดที่เก้าก็มาตัวจับพลาดนะคะ แล้วก็ในรอบ วี ไอ พี นะคะเจ็ดสามแปดล่างหนึ่งเจ็ดอันนี้แอดหลุดไปเนาะมาคู่เดียวนะคะก็คือในรอบพิเศษบนนะคะยังไงก็ตามต่อแล้วกันนะคะพี่ๆจ๋า สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะชื่นชอบค่อยตามแอดไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ อ่ะไปกันต่อของ วันที่ยี่สิบแปด สามหน่อยก็คือ นอยสามัคคีนอยตรุษจีนแล้วก็นอยพัฒนานะคะ อ่ะช่วงนี้ทดนอยทดแทนตัวนี้ไปก่อนนะ อ่ะมาดูกันนะคะสำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่สี่นะคะ แปด สองหรือใครจะจับชุดวินในนี้นะคะ อ่ะตัวเน้นสุดก็คือสี่ ลุ้นได้สามหน่อยนะคะสามัคคีตรุษจีนแล้วก็หน่อยพัฒนานะคะสำหรับสี่นะคะแอดให้ไปที่สี่ศูนย์ สี่แปดนะคะ แปดให้ไปที่แปดห้า แปดเจ็ด ส่วนสองแอดให้ไปที่สองสาม สองห้านะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวที่แอดเน้นมีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับเด่นที่สี่นะคะแอดเน้นไปที่สี่แปด เด่นที่แปดแอดเน้นไปที่แปดห้า เด่นที่สองแอดเน้นไปที่สองสามนะคะเดี๋ยวแอดยกให้ดูใกล้ๆเนาะสำหรับในสามหน่อยนะคะ อ่ะจดไว้แค่ไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย ก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ